สวัสดีครับเรามาต่อกันที่ข้อสิบเจ็ดนะครับเขาบอกว่าแปดส่วนสิบสองเท่ากับเศษส่วนทุกจำนวนในข้อใดนะครับข้อสิบเจ็ดงานนี้เราต้องมาเช็คก่อนนะครับอ่ะแปดส่วนสิบสอง แปดส่วนสิบสองมันคืออะไรครับผมเอาสี่ตัดเลยนะสี่ตัดได้สอง สี่ตัดได้สามแสดงว่ามันคือสองส่วนสามอ่ะโอเคอันนี้สองส่วนสามถูกต้องถ้าเอาสองคูณที่เศษเอาสองคูณที่ส่วนได้สี่ส่วนหกอันนี้ถูกต้องเห็นไหมครับสองส่วนสามอ่ะผมลองเอาสิบสองมาคูณนะครับสิบสองมาคูณสามได้สามสิบหกถูกต้องสิบสองคูณสองได้ยี่สิบสี่ถูกต้องแสดงว่าข้อนี้คำตอบคือกอไก่ยากไหมครับไม่ยากเนาะโอเคเอาลองเช็คช้อยดูตัวอื่นนะครับเห็นไหมครับขอไข่นี่ห้าส่วนหก ห้าส่วนหก ห้าส่วนหกกับสองส่วนสามถ้าเราเอาสองคูณนี่เอาสองคูณนี่ตัวนี้ก็จะได้แค่สี่แสดงว่าขอไข่ก็ไม่ถูกสองส่วนสามเนี่ยไม่เท่ากับแน่นอนหนึ่งส่วนสามคอควายก็ไม่ถูกสองส่วนสามไม่เท่ากับแน่นอนล่ะกับสามส่วนสี่ถ้าคูณเข้ามาเห็นไหมครับตรงนี้ได้เก้าตรงนี้ได้แปดคอควายก็ไม่ถูกแสดงว่าข้อที่ถูกก็คือข้อกอไก่นะครับเขาบอกว่าแปดส่วนสิบสองเท่ากับเศษส่วนทุกจำนวนในข้อใดหรือเราจะคูณทีละคู่ทีละคู่ก็ได้นะครับเอาที่เราสะดวกวิธีไม่จำกัดนะครับในส่วนของข้อสิบเจ็ดหรือข้อต่างๆที่ผมอธิบายมาแล้วนะครับสามารถพลิกแพลงดัดแปลงได้หมดนะครับแล้วแต่เราเลยเรามาต่อที่โจทย์ข้อสิบแปดนะครับข้อนี้ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะสักหน่อยนะครับโอเคหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ผมก็จะแยกตัวประกอบก่อนนะครับเอาอะไรหารดีสี่ได้ไหมอ่าลองดูนะครับสี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สี่ สิบหกนะครับสี่ สี่ สิบหกอ่าโอเคสี่ สี่ สิบหก สี่เท่าไหร่ครับสิบหกเหลือยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่แสดงว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เกิดจากสี่คูณสองคูณยี่สิบสามนะครับโอเคเรามาแยกสองเก้าเก้าดูนะครับทีนี้เรามาแยกสองร้อยยี่สิบเก้าดูว่ามันเกิดจากอะไรคูณอะไรนะครับสองเก้าเก้าเอาอะไรหารดีครับเอายี่สิบสามดีไหมเพราะว่าผมมองเห็นยี่สิบสามตรงนี้ ยี่สิบสาม หนึ่ง เป็นยี่สิบสามลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือหกสิบเก้า ยี่สิบสาม สาม โอเค เป็นหกสิบเก้าถูกต้องแสดงว่าสองเก้าเก้าเกิดจาก ยี่สิบสามคูณกับสิบสาม ทันนะครับ ทีนี้เห็นไหมครับยี่สิบสามเหมือนกันผมก็ยี่สิบสามตัด แสดงว่าข้างบนเหลือแปดข้างล่างเหลือสิบสาม คำตอบก็คือข้อขอไข่ ไม่ยากนะครับถ้าเราบวกลบคูณหารคล่องนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ